พอยัง โอ้โหสิบกล่องแรกอย่างงอม สิบกล่องแรกอย่างงอม ร้อยกล่องมันจะได้สัก สิบป่ะ ถึงวะน้อ ปั๊บปั๊บโบ๊ะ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 มาหนึ่งมาหนึ่ง มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง มาหนึ่งว่ะ มาหนึ่งว่ะ โอ้โห อย่างน้อยต้องได้สักสอง สองป่ะ ต้องอยากได้ต้องสักสองดีร้อยกล่องอ่ะ ปึ๊บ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  อ้าวได้มาสองแล้วว่ะได้มาสองแล้วว่ะ ทบมันก่อน มาจังหวะนี้มันต้องบวกแปดแล้ว เราต้องไปหาแร่เว้ยมันจะมีร้านหนึ่งที่ผมบวกเจ็ดติดเมื่อวานนี้ ร้านตรงไหนวะสปอนเข้าปะเนี่ย หาก่อน ร้านเขาอยู่แถวนี้แหละ เขาจะขายแร่อะ อันนี้หนึ่ง มีเม็ดเดียวเหรอต้องการสี่เม็ด ต้องการสี่เม็ด นี่ไง สามสี่เม็ดพอดีเรามีสร้อยทั้งหมด กี่เส้นนะ ห้าเส้น เออคลิกห้าคลิกเลยดีกว่าว่ะซื้ออันนี้มาไว้ ซื้อมาไว้อีกอันหนึ่ง นี่ ห้าคลิกเลย อาจจะติดบวกเก้านะ เพื่อนแล้วติดบวกเก้าวาซ่าน มาเราจะคลิกได้ทั้งหมดห้าคลิก ไหนวะร้านแรกกับร้านหนึ่งนี่ซื้อรถ เบิดเงินเลย เราเอานี่มาไว้นี่โบะ โบะ มันจะบวกติด ก็ต่อเมื่อ สายมูสายมู นี่ เอาอะไรไปใส่อีกดีวะ กดกล่องข้าวด้วย กดไปบัฟปึ๊บ เราตีกันอยู่นี่เลยกลางตลาดเลย อ้าวต้องการสนับมือว่ะ ไม่บัฟก็ได้ นี่ยังไงเป็นสูตรมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรเทคโนโอวัลติน หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้บวกแปดว่ะ ห้าคลิกได้บวกแปดว่ะ เป็นไงจบไวงานไว งานไวปะ ห้าเม็ดห้าคลิกเอ้าเหลืออีกสองอันว่ะ เอ้า งานหยาบแล้วงานเนี้ยเหลืออีกสองอันว่ะ เท่าไหร่ไม่รู้เราเปิดก่อนเลยสิบก้อนอ้าวพลอยแดงสิบก้อนว่ะ เรียบร้อยจบ จบเกม หมดละ หมดแล้ว หูหมดละ หูหมดละ <laughs> มันเดวได้ปะเนี่ย อ๋อมันเดวไม่ได้อ้าวมันเดวไม่ได้ว่ะ ไอหมัดพาวไอหมัดพาวในนี่มันร้อนนะดิ นี่ไอหมัดพาวมันร้อนนะดิมันเดวไม่ได้ใช่ปะนี่ใส่เลยเราอุ้ยเหลือศูนย์ นี่ไง นี่ไงนี่นี่นี่ นี่ จบ อ่ะ อย่าเปลี่ยนบอกเลยโคตรตึงเรียบร้อยนะ ผลประกอบการติดบวกแปดวะก็ยังดีนะติดบวกแปดก็ยังดี ได้ damage เพิ่มมาน่าจะประมาณราวเจ็ดสิบ น่าจะแบบเตะ แรงขึ้น นิดนึง น่าจะเตะเอาไว้น่าจะเตะได้แรงขึ้นนิดนึง
อินเตอร์คือต้นแบบให้พวกมึงจำกันเอาไว้และพวกมึงอยากให้พวกกูหายแต่ว่าชื่อกูอยู่บนท้องมึงเป็นมันกูไม่ได้ให้มึงจำกันไว้น้องกูเดินมาสองปีชีวิตแม่งยิ่งกว่าในละครและพวกมึงพากันเจ๊งไอ้สัสแต่พวกกูไปต่อ